ในวันนี้ก็ได้มีโอกาส ได้มา ได้พบปะกันอีก หนึ่งคราว ทำให้นึกถึงเรื่องราวในอดีต ที่เคยได้ผ่านมาที่ได้ประสบกับ ตนเองมา ในครั้งหนึ่ง ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ คือพระศรีวิสุทธิโมลีหรือหลวงพ่อเจ้าคุณทุบที่ผู้พูดได้มีโอกาส ได้อยู่ศึกษากับหลวงพ่อ วันหนึ่ง มีญาติโยม กลับจาก ต่างประเทศมา แล้ว กลับมาอยู่ในหมู่บ้าน ก็ได้เข้ามากราบ หลวงพ่อเพื่อเป็นสิริมงคลมาวัดมาทำบุญ ในขณะที่โยมกำลังขึ้นบันไดเพื่อที่จะมากราบหลวงพ่อในชั้นสองนั้น ก็เดินขึ้นมากำลังจะเข้ามา เพื่อก้าวข้ามเพื่อจะขึ้นมาชั้นสอง เมื่อหลวงพ่อท่านเห็นดังนั้นท่านก็เลยบอกกับโยมคนนั้นว่า โยม ถอยไปอีกสักนิดหนึ่งสิ ถ้าเข้ามาในกุฏิทำให้ฉันมองไม่เห็นตาไม่ดี ท่านก็ให้โยมคนนั้นถอยออกไปหน่อยหนึ่ง เพื่อให้เจอแสงสว่างและท่านจะได้มองเห็นหน้าชัดๆ เมื่อท่านได้เห็นหน้าของโยมอย่างนั้นแล้ว หลวงพ่อท่านก็เลย คิด แล้วก็เรียกโยมคนนั้นเข้ามาหา โยมคนนั้นเข้ามาหาได้กราบหลวงพ่อ ท่านก็เลยบอกว่า ดูจากหน้าตา ดูจาก รูปร่างแล้ว ชีวิตมีปัญหาเกิดขึ้น อยู่ในสภาวะที่เรียกว่า ดวงตก หรืออาจจะมีการเจ็บป่วย อาจจะมีการจากไปก่อนวัยอันสมควร ท่านก็ดูตามตำรา โหราศาสตร์ของท่านไป ท่านจึงแนะนำให้โยม กลับไปที่บ้าน แล้วแนะนำขั้นตอนในพิธี ว่าจะทำพิธียังไง เพื่อที่จะ บำเพ็ญบุญกุศล เพื่อที่จะ สืบชะตาให้กับ โยมคนนั้น แต่เมื่อ เวลาผ่านไป ท่านถึง เรียก ตัวผู้พูดแล้วก็ พระภิกษุบวชใหม่ด้วยกันอีกหนึ่งรูป ต่างคนต่างเป็นคนบวชใหม่ด้วยกันทั้งคู่เพราะตัวผู้พูดเองในตอนนั้น ก็ได้มีพรรษาเพียงแค่3 พรรษา ก็เลย เข้ามาเพื่อรับคำสั่งจากหลวงพ่อ ท่านก็เลยรับ บอกว่า พรุ่งนี้เช้า พวกเอง ไม่ต้องไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน จะมีโยมเอารถมารับ แล้วพวกเองไปบิณฑบาต ที่บ้านนั้นแค่บ้านเดียว เมื่อไปถึง แล้วโยมก็เอา รถจักรยานยนต์มารับ พระไป2 องค์ก็2 คัน เดินทางไปก็มี ความหนาวเนื่องจากฤดูนั้นเป็นฤดูหนาวหนาวมากๆแล้วมือเขาอุ้มบาตรไปด้วย เมื่อไปถึงที่บ้าน หลวงพ่อท่านก็สั่งให้โยมคนนั้น ที่ว่า ดวงตกคนนั้นให้เขา นอนอยู่หน้าบ้าน แล้วให้เอาผ้าขาวมาคลุม เมื่อพระไปถึง ท่านก็บอกให้พระให้ทำตามที่ท่านบอกคือ พระก็จะเดินเข้าไปจับที่ ผ้าขาวที่คลุมตัวโยมนั้นแล้วก็พูดว่า นี่ เป็นศพไม่มีญาติของใครมานอนอยู่ตรงนี้ แล้วพระก็ กล่าว เป็นภาษาบาลี ที่เรียกว่าบังสกุลตาย ก็คือ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตตวานิรุจจันติ เตสังวูปสโมสุโข เมื่อกล่าวอย่างนี้เสร็จแล้ว ก็ให้โยม เข้าไป อาบน้ำแต่งตัวมาใหม่ แล้วก็ นอนหัวไปในทางอีกตรงกันข้ามคือทิศตะวันออก แล้วเอาผ้ามาคลุมใหม่ แล้วก็ พระภิกษุที่เข้าไปในนั้นก็กล่าว คาถาในอีกบทหนึ่งที่ว่า บังสกุลเป็นที่เรียกว่า อธิรังวัตยังกาโยปตวิงอธิเสสติ จุโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกริงคลัง ขอเธอจงเกิดใหม่ เป็นบุคคลใหม่ แล้วก็ให้โยม ตั้งใจ เป็นคนใหม่ ขอเธอจงเกิดใหม่ให้ท่านให้พูดอย่างนี้ แล้วโยมคนนั้นก็ให้ญาติโยมที่อยู่ในบ้านนั้นก็เตรียม ข้าวปลาอาหาร มาใส่บาตรถวายกับพระ โยมก็ใส่บาตร พระไม่เป็นข้าวแล้วก็กับข้าว เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้ว ด้วยความ ที่โยมตั้งใจดีว่าพระท่านอุตส่าห์มาทำพิธีให้ถึงบ้านอย่างนี้ โยมก็เอาเงินใส่ซองถวายให้พระทั้งสองรูปนั้นซึ่งรวมตัวกับผู้พูดนี้ด้วย เมื่อโยมถวายมาแล้ว ตัวผู้พูดก็คิดในใจ คิดว่า เงินอันนี้ก็เลยบอกโยมว่าเงินอันนี้ โยมให้มาแล้วเป็นสิทธิ์ของฉันนะก็เลยบอกโยมไปอย่างนั้น ในเมื่อโยมมาเป็นสิทธิ์ของฉัน ฉันก็ให้โยมคืน เพื่อที่ไหนๆก็เกิดใหม่แล้ว เอาอันนี้ถือว่าเป็นทุนรอน ในการสร้างเนื้อสร้างตัวหรือเป็นขวัญถุงในการ เริ่มชีวิตใหม่ พระที่ท่านไปด้วยเมื่อท่านเห็น ผู้พูดทำอย่างนั้น ท่านก็เลยทำตามให้โยมกลับไปเหมือนกันแล้วก็บอกว่า สมทบทุนให้เริ่มชีวิตใหม่ แล้วพระก็ กล่าวอนุโมทนาวิธีก็คือยถาสัพพี ให้โยมกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ตลอดจนดวงจิตดวงวิญญาณของญาติพี่น้องและดวงจิตดวงวิญญาณอื่นๆที่อยู่ในบริเวณแถวๆนั้น ให้เขาได้มารับส่วนบุญกุศล เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็ได้กลับมาวัด เมื่อเดินทางกลับมาถึงวัด ก็ได้มารายงานหลวงพ่อว่า พวกกระผม ได้ทำตามที่หลวงพ่อสั่ง สำเร็จ ตามที่ท่านบอกทุกอย่างแล้ว แต่มีอย่างหนึ่งที่โยม เขาให้มาก็คือ ถวายเงินมาด้วย แต่ด้วยความคิดของผม ผมก็คิดว่า ให้โยมให้ ทรัพย์สมบัติอันนี้เป็นขวัญถุง เพื่อที่โยมจะได้มีชีวิตใหม่ จะได้เป็นทุนรอน ในการดำเนินชีวิตใหม่มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นก็ให้เขากลับคืนไป ส่วนพระที่ ท่านไปด้วยท่านก็ให้คืนกลับคืนเหมือนกันสรุปแล้วพวกผมก็เลยไม่ได้ เอาตังเข้ามา เพียงแต่รับเอาข้าวปลาอาหารเพื่อที่จะได้มาฉันเช้าเท่านั้นเอง ท่านก็เลยพูดว่า รู้สึกภูมิใจ ที่พวกเองสองคน มีปัญญา มีจิตใจที่ดีคิดช่วยเหลือคนอื่น คิดช่วยเหลือแม้กระทั่งเขาให้ทรัพย์สินมา ก็ยังไม่ได้มีความอยากได้ และแถมยังมีใจเมตตาให้เขาได้ไปเริ่มชีวิตใหม่ ความจริงอันนี้หลวงพ่อท่านลืมสั่งไปว่าถ้าเขาให้เงินมาห้ามรับเด็ดขาด เพราะถ้ารับมาแล้ว จะเป็นเหมือนเอาเคราะห์ของเขามาด้วย นี่ถือว่าด้วยจิตใจที่ดีงามอันนี้ ทำให้ไม่ต้องรับเอาเคราะห์ของเขาอันนั้นมา แล้วคำที่ พวกพระไปสวดนั้นคำว่า อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปจิตตวานิรุชฌันติเตสังโวปสโมสุโขนั้น แปลเป็นภาษาไทย เป็นคำที่ ให้พระได้ เข้าใจในนั้นว่า ไม่ว่าร่างกายของเราหรือร่างกายของคนอื่น วันหนึ่ง มันก็มีความเสื่อมสลายไป วันหนึ่งมันต้องดับแล้วก็ต้องตายไปจากโลกมนุษย์นี้ การดำเนินรอยตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีทานมีศีลเป็นต้นนี้ แล้วก็เป็นสิ่งที่ พระควรดำเนินตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น และมีจิตใจที่ คิดที่ว่า เตสังวูปสโมสุโขคือการเข้าไปสงบระงับสังขาร หรือไปพระนิพพานตามพระพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐสูงสุด ให้พวกแกสองคนได้พิจารณาอย่างนี้อยู่เนืองๆแล้วก็คำว่าบังสกุลเป็น อาจิรังวัตยังกายโยเป็นต้น อันนั้น มีความหมายถึงว่า ร่างกายอันนี้ ถ้า ไม่มีวิญญาณหรือไม่มีจิตอยู่แล้ว มันก็เสื่อมสลายไปไม่มีค่าอันใด คล้ายกับ ท่อนฟืนท่อนไม้ที่ผุพังหาประโยชน์อันใดไม่ได้ ให้พวกแกสองคนพิจารณาอันนี้อยู่เนืองๆเป็นอุบายในการ เจริญกรรมฐานของพระไปด้วยในตัว ที่ให้ระลึกถึงความตายที่เรียกว่ามรณานุสติ เราจะได้ไม่ประมาท ยามที่มีชีวิตอยู่ เราก็ดำเนินรอย ตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานเราเป็นพระ เราก็ให้ทานได้ โดยการ ให้เป็นทรัพย์สินที่เราให้มาเหมือนที่พวกแกให้ ตลอดจนให้ความช่วยเหลือเหมือนที่ได้ไปช่วยเหลือโยมมานั้น หรือ ให้ด้วยความปรารถนาดีสิ่งนั้นก็ถือว่าเป็นทาน แล้วให้ อันนี้เป็นตัวตั้งต้น ให้เป็นการสละ สิ่งอื่นๆได้ง่ายที่มันไม่ดีไม่งามไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความโกรธหรือว่าความหลงเราก็สามารถสละสิ่งเหล่านี้ได้โดยไม่ยาก ให้พิจารณาไว้อย่างนี้อยู่เรื่อยๆ พระเราสององค์ก็ น้อมรับคำสอนของหลวงพ่อเพื่อ นำมาใช้กับชีวิตประจำวันของพระให้พระได้พิจารณาอย่างนี้อยู่เนืองๆแล้วหลังจากนั้นในตอนเพล โยมที่เราได้ไป สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรือสะเดาะเคราะห์ให้เขานั้น ก็ได้มาถวายเพล ทั้งตัวผู้พูดเองแล้วก็ตัวพระที่ไปด้วยกันนั้น จำโยมคนนั้นไม่ได้ พอมาคราวนี้ หน้าตาไม่ของโยมไม่เหมือนเดิม มีความผ่องใส มีชีวิตชีวาไม่เหมือนกับคนที่เราไปทำพิธี ตอนที่เราไปทำพิธีเราจำเขาแทบไม่ได้เลยมีความ ผายผอมดำแล้วก็มองซีดมาก แต่เมื่อตอนเขามาถวายเพลโยมนี่เปลี่ยนไปเป็นคนมีสง่าราศี มีชีวิตดูแล้วมีสดชื่นมีชีวิตชีวาขึ้นมา ตัวผู้พูดเองกับพระที่ ท่านได้ไปด้วยกันก็มองหน้ากันว่าเอ๊ะ ใช่โยมที่เราไปบิณฑบาตที่บ้านเขาเมื่อเช้าหรือเปล่า ก็เลยโยมเข้าไปก็เลยเดินเข้าไปถามเขาว่า ใช่คนเมื่อเช้าไหม อ้าวหลวงพี่จำไม่ได้เลยโยมเขาก็ตอบกลับมาอย่างนั้น ทำให้เรารู้สึกว่าในสิ่งเหล่านี้ เกิดความประหลาดมหัศจรรย์เกิดขึ้น ว่าเขา ได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นมีความแจ่มใสมีความผ่องใสเกิดขึ้น จนกระทั่งได้มา เมื่อไม่นานมานี้ ก็นึกถึงเขาได้ว่าเอ๊ะไอ้คนคนนั้นที่เราเคยช่วยนั้นหายไปไหนแล้ว ก็เลยถามคนอื่นๆตอนนี้เขาก็มารายงานตัวอีกว่า หลวงพี่จำไม่ได้หรือผมนี่ไงยังมีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ ยังมีสุขภาพที่เจริญ รุ่งเรืองแล้วก็มีความสมบูรณ์ขึ้นด้วย โหจำโยมไม่ได้จริงๆก็ได้พูดบอกโยมไปอย่างนั้น เรื่องราวใน พระพุทธศาสนานั้น บางทีมีทั้งคำสอนที่สอดแทรกอยู่ และบางครั้งก็มีพิธีกรรม ซึ่งตัวผู้พูดเองก็ไม่ได้ คิดว่ามันจะเป็นไปอย่างนั้นได้จริงๆ ก็เลยจำบทเรียนอันนั้นไว้ว่า เมื่อ ถ้าเราเจอใคร ที่เขามีความลำบาก มีความทุกข์ใจ หรือมี สิ่งใดเกิดขึ้นที่มีสง่าราศีของเขาหายไป หรือมี ความเจ็บป่วยก็จะทำพิธี สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้เขาได้ โดยพิธีที่มันไม่ง่ายไม่ยากจนเกินไปแต่มีข้อแม้อยู่อย่างเดียวคือ ไม่รับเงินทองแต่คิดจิตคิดช่วยเหลือ ทำให้เขาอยู่ต่อมาได้ หรือในบางครั้งที่เคยช่วยเหลือ เขาก็อยู่ต่อไม่ได้แต่อย่างน้อยๆ ก็ทำให้เขาจิตเขาผูกพันอยู่กับพระ จิตเขาผูกพันอยู่กับวัด จิตเขาผูกพันอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าบุญกุศล แม้เขาจากโลกมนุษย์นี้ไป อย่างน้อยๆเขาก็นำบุญกุศลนี้เพื่อก้าวไปสู่ภพภูมิที่ดียิ่งกว่า เป็นสิ่งที่ได้ เรียนรู้ได้ศึกษามาจนได้มาพบอันนี้ จึงได้นำมาเล่า ให้ ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟัง ไม่ได้เป็นการอวดแต่เล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้ การที่คนเราเกิดมา ย่อม สะสมมาทั้งในส่วนที่ ดีที่เรียกว่าบุญกุศล และในส่วนที่ไม่ดีที่เรียกว่าบาปหรืออกุศล ในชีวิตเราเราไม่ทราบได้เลยว่า สิ่งไหนจะเข้ามาสนองเราได้ก่อน ถ้าบาปหรืออกุศลเข้ามาก็ทำให้เกิดความทุกข์ยาก ให้เกิดความลำบากใจความลำบากกาย เกิดความทุกข์เกิดขึ้นเกิดความอึดอัดเจ็บป่วย ในสิ่งเหล่านี้ พระเราก็หาวิธีทางในการช่วยเหลือญาติโยม ก็เลยทำพิธีเหล่านี้เกิดขึ้น อย่างน้อยให้เขาได้สั่งสมกำลังบุญ ถ้าให้ดียิ่งขึ้นก็แนะนำให้เขา รู้ตามเราไปด้วยว่า ร่างกายนี้ มันไม่แน่นอน วันหนึ่งมันก็ต้องมีการเจ็บป่วย วันหนึ่งมันต้องมีการดับสลายไป ดับสลายแต่เพียงร่างกาย แต่จิตใจยังต้องมีการเดินทางต่อไป การเดินทางของจิตใจนั้นมีแต่บุญกุศลเท่านั้นที่จะนำพาเราไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า ในดำใดที่มีชีวิตอยู่เราก็พยายามสั่งสม สิ่งที่เรียกว่าคุณงามความดี สิ่งใด ที่มี บุญกุศลเกิดขึ้นเราก็สั่งสมสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือ ผู้คนที่อยู่ในสังคมช่วยเหลือสัตว์เล็กๆน้อยๆสิ่งนี้ก็เป็นบุญกุศล การเก็บใบไม้แม้แต่เพียงใบเดียวด้วยความปรารถนา ที่จะเห็นวัดวาอาราม ให้มีความสะอาดเกิดขึ้นใบไม้ใบเดียวก็เป็นบุญกุศล บุญกุศลแม้แต่เพียงนิดเดียวเราก็อย่าไปประมาท เราสั่งสมคุณงามความดีนี้ไว้ในใจ เพื่อพัฒนาจิตใจของเราให้มีความดียิ่งขึ้น รู้จักที่จะรักบุคคลอื่น รู้จักคิดที่จะไม่เบียดบังคนอื่น พยายาม รักษาศีลเพื่อความเจริญของจิตใจเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของจิตใจเรา แล้วก็พิจารณา สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สั่งสอน นำมาใช้ในชีวิตประจำวันเรา สะสมสิ่งดีงามเหล่านี้ไว้ เพื่อความสุข ในวันนี้และความสุขในวันหน้า ใน ท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ ท่านผู้ฟังทุกท่าน คงได้รับสิ่งที่มีประโยชน์อันนี้ แล้วนำไปคิดทบทวน สั่งสมคุณงามความดีไว้กับใจตัวเอง ไว้กับกายตัวเอง เพื่อวันหนึ่ง เราคาดหวังว่าจะมีความสุขเกิดขึ้น ใน ขณะที่เรามีชีวิตอยู่ แล้วขณะที่เราจากโลกนี้ไปเราก็จากไปด้วยความสุขจากไปด้วยบุญกุศล ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ ทุกท่านทุกคนสวัสดี